สวัสดีครับยินดีรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอล FA ครับนะครับวันนี้ก็จะเป็นรอบ32 ทีมสุดท้ายนะครับทางลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ถือว่าล็อกถล่มเลยนะครับบุกมาแพ้พลีมัธอาร์กายนะครับบ๊วยจาก ลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับด้วยสกอร์1-0นะครับจากจุดโทษของไรอันฮาร์ดี้ในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับทำให้ต้องบอกว่าค่อนข้างผิดคาดเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องบอกว่าสล็อตวางแผนต่างๆมาพลาดจริงๆต้องยอมรับจากตรงนี้จุดเลยเป็นจุดใหญ่ๆเลยนะครับซึ่งในรายละเอียดลึกๆต่างๆเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้างเริ่มที่11ตัวจริงกันก่อน ฝั่งพลีมัธในวันนี้นะครับมาในระบบ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูคอนเนอร์ฮาซาร์ดหลัง4คนมีนิโคล่าคาติชยืนตรงกลางนะครับเซนเตอร์ตัวซ้ายจูริโอเพลกูซูเอโลเซนเตอร์ตัวขวาเป็นแม็กซิมทาโลวิเอรอฟนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็น ไทโมทิอุสบูชาร์ตนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาแมทธิวโซริโนล่านะครับกองกลาง2คนมีดาโก้กยาบี้จับคู่อดัมแรนเดลส่วน3ประสานในเกมรุกคาลัมไรท์ปีกซ้ายเรอันฮาร์ดี้ปีกขวาแล้วก็มุสตาฟาบุนดูเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะครับ ก็ ทางพลีมัธเนี่ยการคุมทีมเป็นของไมรอนมุสลิกนะครับซึ่งเพิ่งเข้ามาแทนที่ของเวลูนี่ที่ เพิ่งโดนออกบทออกไปเนี่ยเมื่อประมาณ เดือนก่อนได้นะครับโดยตอนนี้ก็สถานการณ์ต้องบอกว่าแย่เลยนะครับในเดอะแชมเปี้ยนชิพเนี่ยโดยการจัดทัพวันนี้เนี่ยก็ยึดเป็นชุดใหญ่ของพวกเขาเลยนะครับถือว่าเป็นโครงเดิมที่ใช้ในช่วงหลังจากเดอะแชมเปี้ยนชิพมาโดยมีคนที่ผมอาจจะคุ้นชื่อที่สุดเนี่ยจะเป็นไรอันฮาร์ดี้นะครับเป็นในเกมรุกปีกขวาวันนั้นที่ยืนเป็นเบอร์9นะครับเพราะว่าผมเคยเล่นในฟุตบอลเมเนเจอร์มาก่อนนะครับโดยเจอชื่อคนนี้มาตอนที่สมัยทีมเขาอยู่ในลีกวันแล้วขึ้นชั้นมาเนี่ยคนนี้จะเป็นคนที่ยิงค่อนข้างเยอะนะครับผมจะคุ้นชื่อคนนี้มากที่สุดแต่นอกนั้นเนี่ยก็จะบอกว่าค่อนข้าง no name จัดๆเลยนะครับสำหรับพลีมัธในวันนี้เนี่ยอาจจะมีภูชาร์ตนะครับเคยอยู่อูนิโอนเบอร์ลินมาแต่ก็ไม่ค่อยได้ลงเล่นเท่าไหร่ นอกนั้นเนี่ยคือว่าเรียกได้ว่า no name ของจริงนะครับสำหรับพลีมัธที่จัดทัพมาในวันนี้นะครับแต่จุดสำคัญเลยคือเขาใช้ผู้เล่นที่ได้ลงด้วยกันมาเสมอในช่วงหลังๆมานี้นะครับ ส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ระบบ 4-3-3 นะครับ การวางระบบเนี่ยก็ถือว่าเปลี่ยนมานะครับจากปกติที่แผนหลักสล็อตเนี่ยจะเป็น 4-2-3-1 นะ 4-2-3 4-2-3-1 โอ้ยติดเหนือมายังไงไม่ได้ไม่เป็นไรถือว่า ก็เปลี่ยนเป็น 4-3-3 นะครับวันนี้ก็ประตูเป็นเคเลเฮอร์นะครับหลัง4คนโจโกเมสจับคู่จาเดลควันซ่าแบ็กซ้ายคอตตาซิมิคัสแบ็กขวาเจมแมคคอนเนล กองกลาง3คนวาตารุเอนโดนะครับยืนกลางรับขนาบข้างด้วยเทรนิโอนี่แล้วก็ฮาฟี่เอเลียตส่วน3กองหน้านะครับมีหลุยส์ดีอาร์ตเฟเดริโกเคียซ่าแล้วก็เดียโกโชต้านะครับเรียกได้ว่าเปลี่ยน10คนเลยนะครับจากนัดกลางสัปดาห์ที่เจอสเปอร์มาล่าสุด เหลือเคเลเฮอร์คนเดียวนะครับที่ออกสตาร์ทแล้วก็มีหนำซ้ำนะครับตัวที่หายไปเนี่ยคือได้พักอยู่บ้านหมดเลยนะครับเพราะว่าในมานั่งสำรองวันนี้เนี่ยมีแต่ตัวเด็กๆทั้งนั้นเลยจะมีตัว senior ก็พวกเคอร์ติสโจนดาวินนูนเยสเท่านั้นนะครับก็ภาพรวมออกมาเป็นประมาณนี้ไป นะครับ ก็ในส่วนของรูปเกมวันนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ต้องบอกว่า ในครึ่งเวลาแรกก่อนก็เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยออกสตาร์ทเกมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีหนำซ้ำเนี่ยจุดเปลี่ยนสำคัญในเกมวันนี้เลยคือโจโกเมสเนี่ยมาบาดเจ็บเร็วตั้งแต่ต้นเกมนาทีที่10เนี่ยต้องออกจากสนามไปนะครับแล้วก็ส่งอีแซคมาบาย่าลงมานะครับเท่ากับว่าก็ต้องเปลี่ยนแท็กติกจากที่วางมาตอนแรกเนี่ยที่วางโกเมสเนี่ยเป็นเซนเตอร์แมคคอนเนลเป็นแบ็คขวาให้ invert เข้าในเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนแผนไปนะครับโดยมาบาย่าลงมาเนี่ยเขาก็จะเป็นแบ็คขวานะครับลงมาเป็นแบ็คขวาเลยเราก็ถอยวัตรุเอนโดนะครับจากกลางรับมาเป็นเซนเตอร์แล้วก็ขยับแมคคอนเนลจาก ตรง แบ็คขวา invert มาเป็นตรงกลางของจริงเลยทีนี้นะครับถ้ากับว่าตรงนี้มันเป็นแผนแรกที่วางมาแล้วเสียไปนะครับก็ต้องใช้เวลาในการเข้าจังหวะเกมจากตอนแรกใน10นาทีแรกที่มีโกเมสอยู่ในสนามแล้วก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับก็ต้องมาปรับกันใหม่อีกเท่ากับว่า เวลาเนี่ยก็ผ่านไปครึ่งชั่วโมงสักประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยลิเวอร์พูลก็ยังเข้าสู่เกมตัวเองไม่ได้เลยนะครับส่วนทางพลีมัธเนี่ยก็เล่นไม่ต้องมีแท็กติกหรือว่าความคิดอะไรมากเลยนะครับคือรับแล้วก็วางบอลยาวอย่างเดียวเลยนะครับเพื่อ รอจังหวะที่แบบสวนกลับทีเดียวอะไรเงี้ยนะครับขึ้นไปก็ไม่ได้มีเพื่อนเล่นร่วมอะไรมากหรอกนะครับถือว่าเป็นบอลแบบ hit and hope ตามสไตล์อังกฤษโบราณอย่างเงี้ยประมาณนี้เลยนะครับสำหรับพลีมัธในช่วงครึ่งเวลาแรก โดยโอกาสที่น่าสนใจในช่วงครึ่งแรกเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะน้อยพอๆกันเลยนะครับผมว่าครึ่งแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะง่วงได้ที่เลยนะครับโดยพูดถึงช็อตเดียวเลยที่ทำให้ประตูได้เซฟเนี่ยจะมีนาทีที่35นะครับจาก เจมส์แมคคอนเนลนะครับที่ได้ยิงไกลไปนะครับก็เป็นฮาซาร์ดนะครับที่เซฟเอาไว้ได้ในจังหวะนี้นะครับ นอกนั้นเนี่ยครึ่งแรกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติมนะครับคือผมมองว่าเกมลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างไม่ประติดประต่ออะไรเลยนะครับแล้วก็ผมมองว่าเกมในแง่ของความหวือหวาวูบวาบในการจบสกอร์เนี่ยพลีมัธดูขึ้นมาได้ดีกว่าด้วยแต่ก็นั่นแหละครับการเข้าสู่พื้นที่แดนสุดท้ายสำหรับทั้ง2ทีมเนี่ยทำได้ไม่ดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับก็เลยจบครึ่งแรกไป เกมค่อนข้างที่จะสูสีกันนะครับก็จบครึ่งแรกแบบเสมอ 0-0 นะครับค่อนข้างที่จะง่วงๆเลย นะครับส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังต่อเนื่องกันเลยนะครับลงมาก็ เกมของลิเวอร์พูลก็พยายามบุกเพื่อเอาประตูอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็ยังคงสเปะสปะอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับก็นั่นแหละครับ เล่นมาเรื่อยๆนะครับออกสตาร์ทครึ่งหลังมาได้7นาทีนะครับก็มาเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับจากการที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเสียเตะมุมนะครับแล้วเอาขอครับมันเสียเป็นจังหวะที่ เป็นยาบี้นะครับของกองกลางของทางพลีมัธเนี่ยได้มีโอกาสเปิดบอลเข้าไปในกรอบนะครับแล้วก็เป็นฮาวิเอเลียตนะครับที่ เข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษจังหวะนี้นะครับแล้วก็ยกมือขึ้นบล็อกบอลเข้าไปนะครับก็โอ้โหเต็มตานะครับแฮนด์บอลแบบไม่ต้องสืบเลยผู้ตัดสินก็เป่าปี๊ดเป็นจุดโทษไปเลยในจังหวะตรงนี้นะครับแล้วคนที่รับหน้าที่สังหารก็เป็นคนที่ผมบอกว่าดังไว้เมื่อต้นคลิปนี่แหละครับแลนฮาร์ดี้ที่ยิงไปค่อนข้างที่จะดีเลยลูกนี้นะครับด้วยความแรงของบอลแล้วก็มุมค่อนข้างดีด้วยก็เนี่ยนำจากตรงนี้ได้ไปก่อนนะครับพลีมัธก็นำแบบพลิกล็อกด้วยนะครับในมุมตรงนี้ 1-0 แล้วเกมหลังจากนั้นเนี่ยก็ ถือว่าพลีมัธเนี่ยมาได้ดีอยู่เป็นช่วงเวลาประมาณ 5-6 นาทีใหญ่ๆเลยนะครับโดยมีโอกาสจากฮาร์ดี้อีกครั้งด้วยนาทีที่60นะครับแต่บอลก็ไปชนเสานะครับถ้าลูกนี้เข้าไปเนี่ยผมว่าโอ้โหมีโอกาสน็อกได้เร็วกว่านี้ไม่ต้องไปเสียวท้ายเกมเลยนะครับ ก็นั่นแหละครับ พอในจังหวะตรงนี้ไปแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลก็ มีการแก้เกมนะครับโดยอยู่ไม่ได้แล้วครับสล็อตพอทำแบบทีมบ๊วยจากเดอะแชมเปี้ยนชิพแบบนี้นะครับแล้วความเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกนะครับศักดิ์ศรีมันค้ำคอนะครับก็นั่นแหละครับ ดาวินนูนเยสนะครับตัว senior ที่เอามาวันนี้ต้องลงมาทำหน้าที่นะครับแทนมาบาย่าที่ต้องบอกว่าลงมาแล้วต้องเป็นวันที่ไม่ดีของเขาเลยนะครับนอกจากเติมเกมบุกไม่ได้แล้วก็ฝั่งนั้นเนี่ยดูค่อนข้างเป็นแผลเหมือนกันนะครับก็เนี่ย เปลี่ยนดาวินลงมาแล้วก็กลายเป็นว่ากลับไปเล่นแผนเดิมนะครับก็คือเอาแม็กคอนเนลเนี่ยที่ตอนแรก เป็นแบ็คขวา invert นะก็จากตรงกลางในหลังจากโกเมสเจ็บไปนะก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วก็แท็กติกอะไรเนี่ยไปเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ แต่ผมมองว่ารูปเกมเนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าวันนี้ คือตรงกลางมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับทำให้ความต่อเนื่องในเกมเนี่ยก็จะบอกว่า มันหาไม่ได้จริงๆนะครับแล้ววันนี้เนี่ย3ตัวบนแรงต่างเนี่ยก็การประสานงานการเล่นร่วมกันเนี่ยก็ไม่ได้อีกด้วยนะครับเคียซ่าก็ คือเล่นทางขวาคือมันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากเขาเต็มที่นะครับจะมาดูดีหน่อยเนี่ยก็ช่วงท้ายเกมเลยนะครับที่เขาย้ายมาอยู่ฝั่งซ้ายแต่ก็นั่นแหละครับในช่วงท้ายเนี่ยคือมันลนไปละต่างคนก็ต่างเล่นจัดๆเลยนะครับ ก็เลยออกมาสภาพที่ยิงคืนไม่ได้นะครับโตต้าวันนี้ก็ต้องบอกว่าการเล่นร่วมน้อยไปนะครับลงมาเชื่อมก็ค่อนข้างน้อยก็เลยเนี่ยเงียบไปอีกหนึ่งคนส่วนดีอาร์ในช่วงหลัง ก็โดนกักโกแย่งตำแหน่งไปกลายเป็นว่าพอไปเล่นหน้าบ้างปีกบ้างเนี่ยฟอร์มเขาก็หายไปนะครับจนช่วงหลังเนี่ยก็ยิงมาค่อนข้างน้อยวันนี้ก็หนักพอๆกับเพื่อนร่วมทีมใน3ตัวบนเลยนะครับส่วนการปั้นเกมตรงกลางเนี่ยวันนี้ก็ต้องบอกว่า ไม่ผ่านหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเอนโดนะครับที่ขึ้นมาเล่นตอนแรก กลายเป็นว่าเนี่ยเล่นก็ธรรมดาไปเลยนะครับเดี๋ยวเซนเตอร์บ้างเดี๋ยวกลางบ้าง เอเลียตก็อย่างที่บอกไปว่าไปพลาดจุดโทษเนี่ยหลักๆเลยส่วนการสร้างสรรค์เกมก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับเพราะว่าเป็น senior ที่ดูน่าจะคาดหวังได้มากที่สุดนะครับ ส่วนนิโยนี่เนี่ยโอ้โหวันนี้ก็หนักเลยนะครับคือเขาแทบจะไม่เห็น Impact อะไรกับเกมเลยนะครับวันนี้คือผมมองว่าหนักสุดแล้วสำหรับนิโยนี่นะครับแล้วก็ติดเหลืองด้วยทำให้ยิ่งเล่นยากไปอีกนะครับ โดย ก็โดนเปลี่ยนตัวออกไปด้วยในครึ่งหลังนะครับซึ่งเปลี่ยนตัวช็อตนี้ก็โอ้โหขัดใจอีกนะครับสำหรับสล็อตในวันนี้นะครับคือความจริงตัว senior เนี่ย มีให้เปลี่ยนอีกหนึ่งคนคือเคอร์ติสโจนนะครับนาที76เนี่ยแต่เลือกเปลี่ยนเทรนต์นะครับลงมาซึ่งไม่ใช่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนด้วยเป็นเทรนต์โคเนอร์โดเฮอร์ตี้นะครับเป็นปีกขวาดาวรุ่งอีกนะครับเป็นการแก้เกมที่บอกว่าอีหยังสุดๆไปเลยนะครับก็นั่นแหละครับเหมือนกับว่า วันนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆถ้าสมมติสล็อตบอกจะมองว่า รายการนี้เอาเด็กมาล้วนๆอย่างเงี้ยจะมองว่าทิ้งเลยนะในมุมของเขาก็มองได้นะครับแต่ในแง่แฟนบอลนะก็ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะไม่โอเคแล้วก็น่าจะร้อนพอสมควรเหมือนกันในวันนี้นะครับคือเข้าใจในความที่มีเกมกลางสัปดาห์สำหรับลิเวอร์พูลรออยู่แม้จะเข้าไปเป็น top 8ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ตามนะครับ แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีโปรแกรมที่พายุเข้าในช่วงต้นฤดูกาลบอลเกมกับเอเวอร์ตันมารออยู่ในกลางสัปดาห์นี้ด้วยสล็อตก็อาจจะประเมินว่าเอาชัวร์เกมกับเอเวอร์ตันดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ไปรอจัดเต็มเกมวันนั้นเลยนะครับ แต่ในแง่ของแฟนบอลเนี่ยที่แบบหวังสำหรับลิเวอร์พูลในช่วงนี้นะครับมันก็ต้อง4ถ้วยอยู่แล้วนะครับแล้วกลายเป็นว่าเขามาจัดตัวอย่างเงี้ยผมว่าก็โอ้โหถือว่าเขาก็ต้องรับไปนะครับแต่วันนี้ซึ่งผมว่าโอ้โหผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ร้อนเหมือนกันนะครับแต่ก็พอแบบมีเหตุผลที่เข้าใจได้อยู่นะครับก็ต้องมาดูกันแหละครับว่าทีนี้เกมกับเอเวอร์ตันเนี่ยจะ การเลือกทิ้งอย่างเอาอย่างเนี่ยมันจะ work หรือไม่นะครับถ้าไม่ได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหโดนกระแสยับยับแน่ๆนะครับเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่าเนี่ยถ้าชนะเอเวอร์ตันได้กลางสัปดาห์เนี่ยคือจบนะครับแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยผมว่ายับนะครับอ่ะตรงนี้เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนในช่วงท้ายเกมนะ ถ้าจะพูดว่าลิเวอร์พูลเกมมากระเตื้องช่วงไหนนะผมว่าช่วงท้ายเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับก็จะเป็นช่วงที่ทดเวลาเนี้ยก็นานนะครับ9นาทีลิเวอร์พูลจะได้โอกาสยิงอย่างตรงนี้ค่อนข้างเยอะมีโจต้าได้ยิงวอลเล่นะครับฮาซาก็เซฟไว้ได้แล้วก็จะมีจาริวคอนซ่าได้โขกในช่วงนาทีสุดท้ายเลยนาที98นะครับแต่ก็นั่นแหละครับประตูก็เซฟไว้ได้อีกนะครับกลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยเป็นฮีโร่เลยนะครับสำหรับทางพลีมัธในวันนี้โดยอ่ะนอกจาก ประตูเนี่ยวันนี้คือตอนแรกนะก็เหมือนกับว่าจะมีจังหวะไม่นิ่งไม่นิ่งบ้างในเกมนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็มาเซฟในลูกควันซ่าเนี่ยคือกลายเป็นว่าสุดท้ายฮีโร่เลยนะครับ ส่วนกองหลังวันนี้ก็จะมีคอนเทนต์หน่อยก็จะมีนิโคล่าคาติชนะครับกองหลังตัวกลางเนี่ยโอ้โหฟันหักไปด้วยนะครับถือว่า ได้เป็นฟัน ซี่ชิ้นโบแดงสำหรับวันนี้ไปเลยนะครับเพราะว่าเป็นฟันที่สุดท้ายแล้วเขาสามารถเก็บผลการแข่งขันไปได้นะครับเป็นผมนี่เอาไปใส่กรอบเลยนะครับสำหรับฟันที่หักในวันนี้นะครับส่วนในแง่เกมแนวรับคนอื่นๆเนี่ยผมคิดว่าวันนี้พวกเขาก็ต้องชื่นชมนะครับว่า เล่นได้ค่อนข้างดีจริงๆนะครับถือว่านี่แหละครับมันเป็นเสน่ห์ของ FA ครับจริงๆนะครับคือ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแม้ว่าเขาจะเป็นบวยของแชมเปี้ยนชิพก็ตามนะครับแต่สุดท้ายแล้วจบเกมเนี่ยก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าถ้าวันไหนเนี่ยฟุตบอลมันเล่นกันได้ดีจริงๆมันก็คือลูกกลมๆลูกหนึ่งนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่พลีมัธสุดท้ายแล้วก็ยันอยู่นะครับใน99นาทีรวมทดเวลาก็จบเกมไปด้วยการชนะของพลีมัธอากายที่ 1-0 จากจุดโทษของไรอันฮาร์ดี้นะครับในสรุปวันนี้เลยก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยหนักเลยนะครับการจับตัวเนี้ยประมาทตั้งแต่เริ่มนะครับแล้วก็การที่โกเมสมาเจ็บแผนพังอีกแล้วฟอร์มในสนามมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบวกกับว่า ฟอร์มแต่ละคนก็ไม่ตอบโจทย์ด้วยในวันนี้นะครับก็ถือว่าต้องรับไปทั้งทีมเลยนะครับวันนี้ทางนักเตะแล้วก็ทางอาร์เนอร์สล็อตเลยก็ถือว่าเป็นบทเรียนไปนะครับถือว่า ปีนี้ก็ได้บทเรียนมาหลายนัดอยู่เหมือนกันนะครับอย่างวันฟอร์เรสเนี่ยนัดแรกนะครับที่เราแพ้มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่ดีเลย หรือว่าจะเกาะหลังนั้นมานะครับก็จะมีวัน PSV เนี่ยก็จะมีวันที่แพ้มาหลังเข้ารอบในแชมเปี้ยนลีกไปแล้วนะครับผมว่าในเกมบรรดาเกมที่แพ้มาเนี่ยผมว่ามันสามารถเห็นไปถึงฤดูกาลหน้าได้เหมือนกันนะครับว่าแบบในแง่ของ squad depth เนี่ย คือควรจะเติมให้ดีกว่านี้นะครับเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่าในช่วงนี้ริชาร์ดฮิวเลยในตลาดทั้งหน้าหนาวหน้าร้อนที่ผ่านมาเนี่ยคือ ถ้าเคียซ่ามาคนเดียวเนี่ยมันก็เห็นผลแล้วนะครับว่ามันดูจะถ้าพูดถึงในแง่ของขุมกำลังเชิงลึกเนี่ยมันก็ยังดูไม่ค่อย work เท่าไหร่นักนะครับณเวลามาถึงตรงนี้เนี่ยมันดีที่ว่าตรงปีนี้ก็ต้องให้เครดิตสล็อตในก่อนหน้านี้มาว่าเขาบริหาร squad ได้ดีนะครับกับผู้เล่นกลุ่มที่เขามีเนี่ยมันก็ไม่มีใครเจ็บนะครับกับการเปลี่ยนวิธีการเล่นไม่แบบ heavy metal ฟุตบอลขนาดนั้นมาเป็นแบบสไตล์ประหยัดพลังงานบ้างครึ่งแรกเร่งครึ่งหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องชื่นชมเหมือนกันในจุดนี้สำหรับสล็อตนะครับแต่ ในเวลา rotation เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่ามันก็ค่อนข้างอ่อนยวบลงชัดเจนนะครับแล้วก็ดาวรุ่งที่ขึ้นมาเนี่ยก็ บอกว่ายังไม่ผ่านนะครับถ้าเทียบกับ ยุคเจอร์เก้นคล็อปช่วงที่ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกปี 19-20 ขึ้นมาเนี่ยคือใน FA คัพในลิเวอร์พูลเด็กชุดนั้นยังจะดูเข้าท่ากว่านะครับแบบตอนเคอร์ติสโจนขึ้นมาเนี่ยมันยังดูแบกอะไรได้ชัดเจนกว่าแบบในรอบถ้าจำไม่ผิดเนี่ย64 ทีมสุดท้ายเนี่ยเคอร์ติสโจนอ่ะเป็นคนที่ยิงประตูชัยได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับในวันที่ชนะเอเวอร์ตัน 1-0 อย่างเงี้ย มันยังดูแบบเด็กดูมีของอะไรอย่างเคอร์ติสโจนขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับแต่วันนี้คือ หลายๆคนเนี่ยยังไม่ได้นะครับแบบเทนิโยนี่เนี่ยยังต้องสั่งสมกระดูกอยู่นะครับก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าอายุแค่16เองนะครับก็ถือว่า มันยังไม่ผ่านจริงๆนะเวลานี้แต่ในอนาคตก็อาจจะผ่านก็ได้นะครับก็เป็นประมาณนี้ไปส่วนพวกเจมแมคคอนเนลจาเรลคอนซ่าอะไรเงี้ยก็ ผมก็รู้สึกว่ายังเฉยๆอยู่นะครับในแก๊งพวกนี้เลยนะครับส่วน พวกมาบาย่าอย่างเงี้ยนะครับก็อยู่ตั้งแต่ปลายยุคเจอร์เก้นคล็อปแล้วนะครับผมว่าก็ไม่ผ่านเหมือนกันในวันนี้ที่ลงมาแล้วก็โดนเปลี่ยนเร็วเลยนะครับคือบุกก็ไม่ได้รับก็ไม่ดีนะครับเทนโคเนอร์ดูเฮอร์ตี้อย่างเงี้ย ก็ยังคงสดไปนะครับยังใช้ไม่ได้นะเวลานี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่เป็นบทเรียนชั้นดีนะครับผมก็ขอจบไปที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับเหมือนเป็นการบ่นความในใจหน่อยวันนี้เพราะว่าโอ้โหน่าจะร้อนจัดกันจริงๆนะครับสำหรับแฟน หงแดงนะครับในวันนี้แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดเลยนะครับก็คงต้องแสดงความยินดีกับทีมพลีมัธอากายด้วยนะครับที่จะบอกว่าปีนี้อาจจะแบบไม่ค่อยดีในเดอะแชมเปี้ยนชิพเท่าไหร่นะครับแต่ก็เนี่ยมันก็อย่างน้อยมีความสุขในฤดูกาลนี้กับการที่ล้มยักษ์จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับแบบลิเวอร์พูลไปได้ก็ขอแสดงความยินดีอีกหนึ่งรอบด้วยนะครับแต่เข้ารอบไปเจอใครเดี๋ยวก็รอดูจับฉลากหลังเตะคู่สุดท้ายจบได้เลยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนกับคืนวันอังคารจะเป็นคู่สุดท้ายนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเจอใครนะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยก็ถือว่าอดแล้วนะครับกับการเป็น4แชมป์นะครับตอนนี้ก็ต้องโฟกัสกับการเป็น3ถ้วยแล้วนะครับถือว่าน่าเสียดายไปกับการที่โอ้โหไปทิ้งถ้วยนี้ง่ายไปหน่อยนะครับในปีนี้เนี่ย เพราะมาดูกันว่า เดี๋ยวเริ่มจากเกมเอเวอร์ตันก่อนเลยว่าเก็บได้ไหมนะครับแล้วก็มาดูกันหนทางว่าคาราบาวครับชิงแล้วกับนิวคาสเซิลจะเริ่มถ้วยแรกได้ไหมนะครับแล้วก็แชมเปี้ยนลีกในรอบถัดไปเนี่ยจะเจอใครต่อไปนะครับก็มาเชียร์กันต่อไปยาวๆนะครับส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอจบเพียงที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับก็ถ้าหากใครฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วก็ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกล้าบ้าบอลในการคลิปต่อไปด้วยนะครับมีความคิดเห็นอยากแลกเปลี่ยนระบายหรือพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์จัดมาเต็มๆได้เลยนะครับมีอะไรพูดผิดพูดถูกหรือว่าใส่ลมอะไรมากเกินไปนะก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับเพราะว่าก็แบบโอ้โหเซ็งจริงวันนี้นะครับลิเวอร์พูลแพ้พลีมัธมันบ๊วยแชมเปี้ยนชิพด้วยนะครับโอ้โหแบบเซ็งเลยนะครับวันนี้ก็ถือว่านั่นแหละครับฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับก็จบเป็นที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับคลิปวันนี้ก็ เวลาหมดเวลานะครับไว้เจอกันใหม่ในการคุยหลังเกมคลิปหน้านะครับเดี๋ยวกลางสัปดาห์มีแชมเปี้ยนลีกรออยู่ด้วยนะครับรอบเพลย์ออฟเดี๋ยวผมทำยาวๆแน่นอนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ